กราบสบายดียินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไก่หนองลีเด้อ พบกันอีกแล้ว รับชมอยู่แถวใดกะ กดคอมเมนต์เข้ามาเด้ออันนี้อยู่บ้านหนองลีเนาะเมืองหนองบกแขวงคำม่วนอยู่ลาวเด้อสปปลาว
คือบ่เห็นค่ะ
มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่สิบเอ็ด เอ่อเดือนธันวาเนาะ พบกันแปดโมงสามสิบ แปดโมงเช้าสวยๆเนาะอันนี้ก็เป็น นี่แหละควายอ้าว มีที่ตัวงามตัวใหญ่ๆเนาะลายขนาดพวก
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
แคมทางคือว่าแหละทั้งรถทั้งวัวทั้งควาย
ของคุย
อันนี้เป็นเจ้าของเพิ่นเนาะ
อายเป็นเศรษฐีเลยเด้อ
เออเศรษฐีแล้วนี่ ธรรมชาติบ้านเฮาหาเบิ่งยาก ก็สบายดีอีกอีกเทื่อหนึ่งเนาะพบกับบ่าวไก่สาวพลแล้วก็ทางครอบครัวก็มีอยู่สามคน
อยู่บ้านใด เออนำเรื่องสิ
มามาเอหมู่เพื่อน เอฟ ซี กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้แกงหน่อไม้บ่มีหยังเด้อแกงหน่อไม้ กินข้าวแกงหน่อไม้ บ่เคยถ่ายครอบครัวลงจากเทื่อเนาะมื้อนี้ก็สิถ่ายครอบครัวลงเลย เอากล้องขึ้นอีกหน่อยหนึง
ถ้ากินปิ้งอยู่คือบ่มากเสื้อ
สุกแล้วบ่ปิ้งหนูหั่นน่ะ
ย่างก็สิย่างพอๆเอง
<laughs> มามาแกงหน่อไม้นี่แหละบ่มีหยังดอกมาหารบ้านเฮา เอากัน
กินข้าวเด้อ
มาผมป้ามา กินข้าวเช้า
เงินอยู่ริมทาง กายไปกายมาก็เลยเออกินข้าว
บ้านเฮาเนาะเป็นอย่างนี้ได้ อันบ่เอิ้นว่าปะโตขี้คุยแทบว่า
จะบ่ปิ้งปลาแดกปิ้งปลาแดกจ้ำมันนัวจ้อยเลย
หน่อไม้ กินปิ้งปลาแดก
อ้าวปลาแดกเป็นไปอย่างเงี้ย
กูมันกินปิ้งปลาแดก ล่างอยู่บ่ล่ะ
ล่างเอาล่างเอาปิ้ง ล่างเอาเอาปิ้งเลยจ้ะ ปิ้งแบบขาอะไรเงี้ย เริ่มเสียงของเขาแล้ว
เพื่อ เพิ่นจะกินอิ่มก่อนพอดี เออเป็นบ่วงวิชาการ
อืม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 
เย็นๆอยู่บ้านก็ได้
อากาศเย็นกว่าว่านนี้
อืม
หากลมบ่แห้งสำบ้านนี้
มื้อนี้แฮงเย็น ทั้งเย็นทั้งลม เป็นจั่งใดอยู่กรุงเทพหนาวบ่แม่พุงอยากกินแป้งหนู
ไปกินปิ้งหนูเพื่อนหลังนั้นเพิ่นปิ้งหนูยังบ่เอามาสู่กินจักเทื่อแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าอ้างนะบ่ได้คิดอยากเพิ่นเว้าอ้างว่าอยากโลด
<laughs> มื้อแลงว่าสิไปการเขียดกินโน่นกินนี่นะแม่คน <coughs> คนท้องบ่กินก็สิบ่แล้วเนาะ
เออๆเรา <laughs> จานเด้อ
อ่า
รับประกันนะแบบนั้นจานหนึ่ง
เอาไปก้านเด้วานซืนไปกับซอง
ไม่ใช่บันไดแกงมากกว่าไม่ใช่บันไดไม่ใช่น้ำปลา
บ่ได้ป่นปลาเนาะป่นปลากินผักกะเดา
ใช่ป่า
ในตู้เด้
หืมคนมาเล่นมันจะพัก
ปลากินผักกะเดาผักกะเดาก็ขึ้นวาน
เขาก็มีแต่แน่มึงเนี่ยไปเลือกกิน
อือ
สอบสุดท้ายแล้วแม่นบ่ เอาไว้บางอย่าง
บ้านเราก็กินส่ำนี้แหละ
ใครว่าหลอดนั้นตุ๋ยแล้วไปจ่อยเลย
เออตุ้ยนะ
อืมขอเจ้าเลย
อืมแล่นเข้าในเรือนเนาะมันกระโดดออกมามันตำแข้งดังอุ๊บเลยโอ้ตำบักแรงหนึ่ง
เป็นหวานหวาน
ลมแต่เช้าขนาดเลยลมมันนะ
อากาศมันแซ่บ
เนี่ยแซ่บๆนี่ เจ้าก็กินไปเขียนมะนาว
กินหมด
มา ส่วนจานที่กะที่มีหรือมี
เกลียดตายย่างเลย
ว่าเขียดตัวน้อยๆนะที่จะตายนะ เป็นไง
แซ่บแต่ตอนมันร้อนแล้วมันเย็นแล้วก็บ่แซ่บ
วันนี้บริแกะกระเทียมแล้วนะ
เอาไปให้น้ำมาให้
<laughs> วันนี้มือตลาดวันวันพฤหัสนะวันตลาด
เรายังไปตลาดอยู่
จะได้เขาก็แกะกระเทียมใหม่แกะอีกแล้ว
ยังก็พอได้ใช้พอได้ซื้อกิน
ตลาดไทยลาว ลาวไทย
เป็นแสนยีบ
ธาตุพนม สิมีสองมื้อวันจันทร์กับวันพฤหัสนี่วันพฤหัส ไปที่นนไปที่นี่ไม่กุ้งก็ได้
ตำกุ้งมานี่แซ่บๆครับเสียดายแต่ผักกระเดาดิบบาน
อืมผักกระดาวดิบมันแซ่บ
หน้าเพื่อนล่างกินข้าว
แม่นบ่ ใส่ล่างอะไรเหรอ เจ็บมือได้มันตอดนะ รอดตายท้องเสือ ตีไก่ตีเขา ผมมีถอยไก่อันคอหลอดนี่ครับ
โอเค
ไก่ไก่แล้วบ่ตีเอาบ่ลงต้มเพิ่นไก่เพิ่นนะ
มันไก่ตีครับตีชนะไก่ตี
บ่ เพิ่นว่าโอ้ยตีไก่ข่อยไก่ข่อยยังบ่ลงนะ ไก่ไก่ล่าซื่อ เพิ่นไปตีไก่ไก่ตี ตีไก่อันนี้ยังบ่ลงเพิ่นว่า บ่ฆ่าจ้ะเพิ่นว่าอ๋อ
ตีไก่คนตายเลย
โตมันคนมันอดทนเนาะมันก็บ่ลงไหน มันยืนเขาเตะเอาเตะเอาเตะเอาฮะ สิบบาทมันได้เตะได้สองบาท ต้นขนาด ไก่ตีเพิ่น เอาบ่ลงนะไก่เพิ่นบักลายหยก สามหยกสี่หยกนี่แหละ เอาไปเข้าสังเวียนบ่สู่เขาเจ้าดอก เพราะว่า ยามมันตายคาตีนเขาก่อนมันบ่แล่นดอก คันตีเอาเวลาได้อยู่ เพราะว่ามันมันอึดมันทน อืม <coughs> ลีลาอันเพื่อนนั่นตำแจ่วเนาะ ตำปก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 บัดจบปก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  <laughs>
เอ้ย <laughs> ขยี้หมักพริก
คันโคกบ่ดีแตกแล้ว <coughs> ฮู้แล้วดอกเพิ่นตำแจ่วฮะตำอยู่อยู่เฮือนเพิ่นนี่ดังสามหลังคาเฮือนข้ามเสียงตำโคกเพิ่นตำแจ่วเพิ่นเด้ละเทื่อฮะ บัดสิแล้วเพิ่นปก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 ว่าดอก
ทำแบบจานแม็กบ่
เออ ลีลาการตำเพิ่นก็เว้าอยู่ลีลาการตำข้อยนี่ บ่คือของไผเด้บ่คือไผตำเด้ บัดสิแล้วข้อยปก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 โลด อันตำอยู่ไสก็คือกัน ลมก็มาแต่เช้าหั่นพัดอี
หืม
ลมพี่น้อง มื้อแลงได้หุงข้าวกิน หุงข้าวเจ้ากินกับป่นปลา กับผักกะเดาลงมื้อแลงนะ <coughs> เด้ไฟมาสาดไว้ก่อนเพราะว่าจะได้ไปก้าน
บ่วงยังบ่แซ่บซำมืออยู่
อืม กินบ่วงนี่บ่ซ้ำแซ่บกินมือได้เห็นบ่ กินกับมือนี่แซ่บกว่า เออ
กินข้าวเด้อ
มามาข้าวมา
ไก่เพิ่งอันนี้ก็แม่
เออ
เกียร์มันนี่แหละมันเหยียบมันบ่อนั่นนี่แหละ
รูดบ้า
เออ มันเหยียบเบิ่งมันหูดอ่ะ
อืมอืมอืม เดี๋ยวเสียให้ดอก
มันจะถ่าเอาดีได้
ถ้าเอาอ่ะ
อืมกับกู
โอ้ย
ถูกยงโบกผูก
กินข้าวอยู่ได้นี่นะ
เออกินข้าวอิ่มไปแหละ
ได้สิเป็นนางบกเพิ่นมาแม่โอ้ย
ลูกหลานคือพ่อหลานลุยพริกไทยหนึ่งพอใหญ่มันเอาถ่าอยู่นี่ก็
ว่า
ตัดหญ้า
เบิ่งเพิ่นดูตังโอ
นี่มันเหยียบบ่ลงแล้วมันบานบ่นั่นมันก็คือ ข้างหลังน่ะได้ข้างหน้าน่ะมันบ่นั่น
ทำ
รูด
มันลูก
ทำมันลูกคล้ายออกแล้วก็ ลูกหมูผ่าผ่าผ่าง่ายแง่มันใหม่แล้วก็เอาน็อตเข้า
ฮะ
หลอดจับมันไปยังหู
อ่า
น็อตมันออกอ่ะเอาน็อต เอาน็อตมันบ่นั่นลูกกูขี่ไปเมื่อวาน
ซื้อ ไปซื้อแล้วสิแยกแล้วใช่
รุ่นใดรุ่นเชื่อมเชื่อมติดเลยว่าถูกเลย
งูงมค่ะ
บ่บ่ได้เชื่อมได
งูงมค่ะ
เออมันนอดมันบ่มี เพราะมันบ่นั่นนั่นแหละ นอดจับมันบ่มี
บ่
โอ้ย มันบ่นั่น
น้ำหนักอยู่ กินข้าวแล้วไปล้างหน้าก่อนบัดนี้ กินข้าวแต่เด็กก็ได้
คือว่าไปทำงานใช่ไหม
มาเขามาแต่หึงแล้ว
ว่า
อืม
มาได้ลูกเหรอ
เออ ป้าคือเห็นใจจ้อยแล้วนี่
นั่นแหละจะมาสร้างหนาวนี่ไป
อืมหนาวคักขนาดนี้วะ
อืม ผมมีเป็ดน้อยบ่ไก่
บ่ได้
มันทำมีเป็ดน้อยวะ
มันตายแล้วไหมครับ
แม่คำแล้วว่าสิบหกโตเป็นล่างจักเราสิขายอยู่บ่
ว่าแล้วก็อยู่เรือนบ่
บ่เราลงหน้าเราลงวันกะ
แล้วจอแล้วสุดท้ายกับเจ้าเนาะ
จักจักขายบ่ขายค่ะแม่พ่อได้ยินแล้วว่ามีสิบหกโตอ่ะ
อืม
เออ
เจ้าบ่ลองมาถามแม่
ร้านแล้วผมก็อยู่
ของเฮามันตายไปเลย
มื้อแรง
ตอนแรกก็ได้เราอยู่
คันบ่ตายขายเจ้าหมดเลยเบิดเลยนั่นน่ะมันตายเบิด
ขายเบิดก็เอาเบิดนั่นแหละ
มันตาย
เออยามหนาวนี่มันอยากตายเลยเป็ดนะ
แม่น
ไปซื้อไปโคกสวานบ่ได้ได้เป็ดสิบสองโตนึง
มีเป็ดผู้เซิงเป็ดเฮา คันมีเซิง เป็ดสองโตเป็นแม่มัน โอ้ยโดนๆกินให้หนึ่งแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแซ่บแล้วแซ่บ อ่าแม่กุ้งมันแกงเนาะสะพนมันแกง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะกินข้าวครอบครัวบ่ไก่บ่เคยเอ็นถ่ายคลิปครอบครัวจักเทื่อเนาะว่าครอบครัวแบบกินข้าวเช้านำกัน
เออ กูเห็นลุงมันเห็ดทายอยู่เรื่อยลงเรื่อย
เอออันนี้ก็
อืม
เพิ่นมาแปลงรถ
อืม
ใส่ละบ่เห็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเขาสิเห็นกูบ่อยากเข้า
<laughs> เสาบัง อืม
กูอยากเข้ากล้องไง
อืมเข้ารถน่ะ
เขาสิเห็น
เพิ่นก็แคมทางเนาะอันคันรถแล่นแฮงก็ขี้ฝุ่นไงงุ้มกุ้มกุ้ม ถ้าเขาเจ้านัดว่าเจ็ดโมงอันแปดโมงแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ฮอดเก้าโมงแล้วแปดโมงครึ่งแล้ว
เออจะสิฮอดเก้าแล้ว
เพิ่นว่านัดเจ็ดโมง กว่าๆเด้อเพิ่นว่าสิมาส่งทรายสร้างทรายนั่นเนาะ ยังบ่มาเนาะเนาะถ้ากันต่ออ่ะ บ๊ายบายพ้อกันหน้าคลิปใหม่เนาะ